ครูไม่ใหญ่ต้องไปรวบรวมข้อมูลหลายจุดทีเดียว จากตรงนั้นมาตรงนี้บ้างถ้าไม่ศึกษาครูไม่ใหญ่ก็จะได้
มา
มาคุยกัน
อยากฟัง
เพราะว่าที่นี่เป็นแค่โรงเรียนอนุบาลนะจ๊ะฝันในฝันวิทยายังไม่ถึงชั้นประถม เพราะฉะนั้นถ้าจะไปให้รู้ลึกซึ้งก็ต้องไปถามท่านผู้รู้ บัณฑิตนักปราชญ์อะไรต่างๆก็ไปถามไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเอาแต่เรื่องท่านเป็นเรื่องที่น่าศึกษา มาก แล้วมันมหัศจรรย์ทีเดียวเนี่ยโดยเฉพาะยุคใกล้ๆนี้ซะด้วย มันแค่อีกสงไขยเศษเท่านั้น <laughs> โอ้ยมันไม่นานเท่าไหร่ นี่เนาะ เป็นเราคือโลกยุคนั้นเนี่ย มันมีสัปปายะเป็นสัจจะปัสสัปปายะ สัปปายะสี่นี่ มันเกินกว่าที่เราเข้าใจเยอะแยะเลยในยุคนั้น ทั้งดินอากาศฟ้าผู้คน นี่เนาะ ผู้สูงวัยก็ไม่มีวันชราภาพ นี่ คนหนุ่มคนสาวสวยงาม เด็กน้อยไร้เดียงสาก็มีสติปัญญา มีดวงปัญญาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ นี่ รูปร่าง ของผู้คนทั้งหญิงชายคล้ายหนุ่มสาวสวรรค์ คือมีลักษณะที่สวยงาม อารไม้คล้ายๆกันนะ คล้ายๆฝาแฝด นี่เนาะ ถ้าฝาแฝดไปตามกำลังแห่งบุญทั่วโลกดูเผินๆคล้ายๆ แต่พอดู คุ้นๆแล้ว ก็แตกต่างกัน นี่นะจ๊ะ เกิดขึ้น แล้วก็สังคมเศรษฐกิจการเมืองดีดี มีแต่ฤดูสบาย ไม่ว่าจะฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ย มันจะพอดีทุกฤดูกาลเลยเนี่ย เหมาะในการ บำเพ็ญสมณธรรมหรือปฏิบัติธรรม มากๆ และที่สำคัญมีทั้ง อะไรล่ะ เอาตายเดี๋ยวบอกไปหมดเลยเนี่ย
อยากรู้
ก็เดี๋ยวไม่ติดตามอ่ะ
ติดตาม
เหรอ แน่ใจนะ
แน่ใจ
คือเป็นโลกในอุดมคติที่เราพยายามจะไปถึงตรงนั้นแต่ไม่เคยถึงเลย ที่มนุษย์ มีเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์เดียวกัน
เออ
ภาษาเดียวกัน อะไรต่างๆเดียวกันอะไรก็เดียวเดียวกันเนี่ย ไม่มีทะเลาะขัดแย้ง เนี่ย ไม่มีทะเลาะไม่มีการขัดแย้ง ทุกคนมั่งคั่งแต่รู้จัก เพียงพอ มีความสุขอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย และสุขอย่างนี้ยาวนานถึง 80,000 ปี
โอ้
เวลาละโลก ยังไม่บอกหรอก
อ้าว
นี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงหมด เราต้องมาถึงทบทวนนี้หน่อยนะ มันมหัศจรรย์นะ ยุคนั้นเนี่ย นี่เราเพิ่งมาถึงพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า อาทวนนิดนึงเมื่อวานเนี่ย บุพกรรมที่ทำให้อย่าลืมว่าบุพกรรมที่ทำให้ท่านทรงมีพระรัศมี กายสว่างไสวเหมือนโลกธาตุนั้น ในอรรถกถา ยกตัวอย่างมาเพียงแค่2ตัวอย่าง เท่านั้นนะจ๊ะ แต่จริงๆนี่มันมีมากกว่านี้เยอะเราก็นึกว่าเราอย่าไปนึกว่าเอ๊ะสองอย่างแค่นี้ทำให้ได้อย่างนี้หรือ
เออ
พระรัศมีสว่างมากกว่านี้
โอ้
เนี่ยแต่พูดไปมันก็มากก็มากเรื่อง
อยากรู้อยากรู้
พูดน้อยก็น้อยเรื่อง
ไม่พูดก็ไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน นี่นะ <laughs> นี่นะ เราทวนนิดหนึ่งย้อนหลังไปในสมัยที่พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระบรมโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติคล้ายๆกับพระเวสสันดร ออกบวชทั้งบ้านทั้งครอบครัว เป็นพระดบุตรฤาษี ซึ่งในพระชาตินั้นพระบรมโพธิสัตว์มีอัธยาศัยรักในการให้ทานเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ท่านมีอัธยาศัยเช่นนี้จึงทำให้กิตติศัพท์ของท่านได้ เรื่องลือระบือไปทั่วชมพูทวีป จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มียักษ์ตนหนึ่ง อาหารที่โปรดคือชอบกินเนื้อมนุษย์ เป็นอาหาร ชื่อครธาติกะ ยักษ์ตนนี้ทราบว่าพระบรมโพธิสัตว์ยินดีในการบริจาคทาน ไม่ต้องไปเที่ยวดักจับ จึงคิดหา อุบายเพื่อที่จะไปขอบุตรทั้งสองของพระบรมโพธิสัตว์ เมื่อคิดอุบายออกแล้วยักษ์ครธาติกะจึงได้จำแลงแปลงกายไปเป็นพราหมณ์ และมุ่งหน้าเดินทางไปหาพระบรมโพธิสัตว์ในทันที เมื่อวานเรามาอยู่ตรงนี้นะ วันนี้เอาอีกนิดหนึ่ง เอาเท่าที่มีเสียง อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ
ไม่
พระพราหมณ์จำแรง หรือยักษ์ใจบาป ได้พบกับพระบรมโพธิสัตว์แล้ว ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเอ่ยปากขอบุตร ทั้งสองคนของท่านอย่างไม่เกรงพระอุลา <laughs> หรือเกรงพระหฤทัยเลย นี่เนาะ นี่ เราคงไม่เปิดเดี๋ยวมันไม่มีละ ฝ่ายพระบรมโพธิสัตว์ เมื่อได้ยิน พราหมณ์จำแรง นี่นะจ๊ะ พูดเช่นนั้น ขอบุตรทั้งสอง แทนที่ท่านจะหวงแหนบุตรทั้งสองของตน ท่านกลับรู้สึกปลื้มปิติยินดี ที่จะได้สร้างมหาทานบารมีที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง เป็นเรื่องลำบากสำหรับเรา แต่เป็นเรื่องง่ายสำหรับพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ที่มีความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต นี่นะจ๊ะเป็นเรื่องปกติของท่านแต่อปกติของเรา เราคงนึกไม่ออกเราทำได้ไงนี่นะ โดยเหตุนี้พระบรมโพธิสัตว์จึงตัดสินใจยกบุตรทั้งสองให้แก่พราหมณ์จำแรง หรือยักษ์ใจบาปนั้นไป คือหนึ่งอยากเป็นให้อยู่แล้วในทุกสิ่งถ้ามีใครมาขอ สองมาก็เหมือนผู้มีศีลน่ะ เป็นพราหมณ์มาอย่างเงี้ย สามยังไม่ทราบเลยจะขอไปทำอะไร ก็เข้าใจเองว่าอ๋อคงเหมือนชูชก นี่เนาะ นี่เนาะ เมื่อพราหมณ์จำแรงได้บุตรทั้งสองของพระบรมโพธิสัตว์มาแล้ว ด้วยความอดอยากหิวโหย และเปรี้ยวปากสุดขีด จ้ะ ไม่อยากอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะอดมานานแล้วนี่นะ รอจากนี้ไปคงคอยไม่ไหว อยากที่จะกินบุตรทั้งสองของพระบรมโพธิสัตว์อย่างเต็มแก่ ทั้งที่เดินจูงไปให้มันห่างสายตาสายพระเนตรสักหน่อย ผ่านภูไม้แล้วแวบไปนี่นะ มันก็จะหมดเรื่องกัน แต่ทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมถึงทำกับฉันได้นี่
ทำไมถึงทำกับฉันได้ โกรธเคืองใครแล้วยายเธอไม่แก้แค้นนั้นคืนแก่เขา ยายเธอกลับเอาแค้นมาระบายให้ฉัน กรรม ฉันทำผิด อะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำให้ฉันชอกช้ำทำไมถึงทำกับฉันได้
เปิดพักเสียงครูไม่ใหญ่ทั้งนั้นนี่นะ คือเกิดความหิวโหยและเปรี้ยวปากอดอยากมานาน อยากจะกินบุตรทั้งสองของพระบรมโพธิสัตว์อย่างเต็มแก่ คิดแล้วทำ ยักขรัฐาธิกะ จึงเลิกแอปเป็นพราหมณ์
น่า
แล้วรีบกลับกลายร่างมาเป็นยักษ์ดังเดิมในทันที
โอ้
ว้าว
โอ้
นี่ <laughs> จากนั้นยักษ์รัฐาธิกะก็ได้เคี้ยวกิน เด็กทั้งสองต่อหน้าต่อตาพระบรมโพธิสัตว์ผู้เป็นบิดาณแห่งนั้นนั่นเอง
โอ้
โอ้โหทำไมเป็นเช่นนี้นะ นี่ โอ้
โอ้
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
โอ้
นี่นะทำไม
ครับ
โอ้ ปกติของพระบรมโพธิสัตว์ เมื่อให้แล้วต้องตัดขาดจากใจ
ครับ
ถือว่าเป็นของของเขาแล้ว เหมือนทำแผ่นทองแล้วก็ไม่เสียดาย
ใช่ ใช่
อย่างนี้ไง
ใช่
ถือว่าถวายคุณยายอาจารย์ของเราแล้ว
ใช่
บุญเกิดขึ้นกับตัวแล้ว
ครับ
สิ่งที่จะต้องทำคือปลื้มอย่างเดียว
ใช่
ไม่ใช่รู้งี้เอาแค่แผ่นครึ่ง อย่างนี้นะแล้วไปถึงแผ่นเนาะ แม้ว่าพระบรมโพธิสัตว์จะเห็นเลือดที่พุ่งออกมาจากปากยักษ์ ประดุจราวกับเปลวไฟที่พวยพุ่งออกมาอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นความโทมนัสหรือความเศร้าโศกเสียใจไม่เพียงปลายเส้นผมคือแม้เพียงนิดเดียว ก็ไม่ได้บังเกิดขึ้นแก่พระบรมโพธิสัตว์เลยแม้แต่น้อย อย่านึกว่าพ่อใจร้ายนะ ไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะจ๊ะ นี่เนาะ เพราะการมอบบุตรทั้งสองเป็นทานในครั้งนี้ แต่เป็นการให้ที่ตัดขาดออกจากใจไปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งนี้ถือเป็นมหาทานที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง นี่นะ นอกจากไม่ขุ่นมัวแล้วเนี่ย ไม่โกรธแล้วเนี่ย ตรงกันข้ามความปลื้มปิติใจอย่างไม่มีประมาณ จากการสร้างมหาทานที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง กลับแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกายของพระบรมโพธิสัตว์ ที่พระบรมโพธิสัตว์ไม่ได้มีอาการเศร้าโศกเสียใจ แม้แต่สักนิดหนึ่งเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะ ตีบางอย่าง
ยาก
ตีโพยตีพายไปว่า พระบรมโพธิสัตว์ท่านใจร้าย ที่ยกลูกตัวเองให้ยักษ์กิน จะเพิ่งไปตีโพยตีพาย ถ้าจะตีก็เอาสักตีแผ่น
ตั้งแต่
สักแผ่นอย่างนี้ ตีเป็นแผ่นอย่างนี้นะจะตีโพยตีพายนี่อย่าเพิ่ง เอาทำไมไปพระบรมโพธิสัตว์ท่านใจร้ายที่ยกลูกตัวเองให้ยักษ์กิน ของอย่างนี้มันต้องดูให้จบ นี่นะ ดูหนังเราจะไปดูขยักแค่นั้นเราไปคิดแค่นี้ได้อย่างไรเพราะตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ teaser นี่ หรือหนังตัวอย่างเท่านั้นตัดช็อตบางช็อตมา เท่านั้นเองนะ อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพาย
ครับ
นี่
ตีแผ่น
ตีเป็นแผ่น
ครับ
อย่าลืม นี่นะ ซึ่งเป็นเรื่องทำได้ยากอย่างยิ่งแต่ท่านทำ นี่นะเราต้องดูให้จบเรื่องฟังให้จบกันก่อน
ครับ
จะมาดูแค่นี้หาควรไหมนี่เนาะ ก็
ดูต่อครับ
ดูต่อ
ต่อ
ต่ออีกหน่อยอ่ะ
ครับ
หลังจากนั้นพระบรมโพธิสัตว์ก็ได้ตั้งความปรารถนา
โอ้
เหมือนเราถวายแผ่นแล้วก็ตั้งความปรารถนาเลย ด้วยอานิสงส์จากการสร้างมหาทานบารมี ที่ทำได้ยากอย่างยิ่งนี้ อธิษฐานตอนปลื้มเลยจ้ะ แล้วไม่คิดเรื่องนั้นเลยขาดไปแล้ว ขอให้ เราได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
สา
สาธุจ้า และขอให้ เราเป็นผู้ที่มีรัศมีกายเปล่งออกจากสรีระตลอดเวลา
สา
ประดุจเลือดที่กำลังพุ่งออกมาจากปากยักษ์ในขณะนี้ด้วยเถิด
สา
สาธุ นี่นะจ๊ะ คือพูดถึงอาการที่เลือด พุ่งออกไปลักษณะคล้ายๆงี้แต่ไม่ใช่ยาวเท่านี้
ครับ
นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
เปล่งรัศมีออกไป อย่าลืมว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ ก็คิดอย่างนี้ ไปก่อนแต่เป้าหมายคือจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต คือถ้าจะไปเป็นตรงนั้นอะไรๆที่ยากต้องง่ายสำหรับเรา
อ๋อ
สำหรับผู้ปรารถนานี่นะจ๊ะ และด้วยอานิสงส์จากการสร้างมหาทานบารมีที่ทำได้ยากอย่างยิ่งในครั้งนี้ คือการสละบุตรทั้งสองของตนเองเป็นทาน จึงถือเป็นหนึ่งในเศษเสี้ยวของบุพกรรม ที่มีปรากฏอยู่ในตำราโดยพระอรรถกถาจารย์เนี่ย
ครับ
ที่ทำให้พระรัศมีกายของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แผ่ไปโดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุอยู่เป็นนิจนั่นเอง
สา
นี่นะจ๊ะ นี่ถือเป็นเศษเสี้ยวแห่งบุญที่ประกอบเหตุทำให้พระรัศมีสว่างครอบคลุมหมื่นโลกธาตุเราอย่าไปนึกว่าเอาแค่นี้เลยจะไปทำให้ขนาดนั้น นี่นะ ไม่ใช่นะจ๊ะ ยังมีบารมีอย่างอื่นๆอีกเยอะ แต่ตัดช็อตเหลือแค่สอง ซึ่งวันนี้หนึ่งช็อตนี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
นี่เนาะ นี่ไอ้ที่เขา ไม่ใส่เยอะๆน่ะ เพราะเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว อีกอย่างกลัวหนังสือ <laughs> มันจะหนาเกินไป แค่นี้ยังไม่ค่อยจะอ่านกันเลยนี่นะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้สันนิษฐานเนาะ อาจจะงั้นนะ เลยจะลึกแค่สองบุพกรรมนั้นที่ทำให้พระรัศมีสว่างไปหมื่นโลกธาตุ ที่จริงควรจะมีสัก10ตัวอย่างอย่างนี้นะแต่สองเราก็พอนึกออกเพราะทุกคนที่ฟังนี่มีปัญญาทั้งสิ้น